นะ พี่หนูนาก็แขวะแบบแซะ ไม่ได้โมโหนะ ก็แซะอะ เข้าใจคำว่าแซะแขวะไหม แซะแขวะ แล้วอะไรอีกอะ ไม่นะ จะไม่ใช้คำว่ากระแนะกระแหนนะ ไม่น่าจะใช่กระแนะกระแหน คือแขวะแซะนะ ก็คือไปบอกว่าเขาเนี่ยน่าขยะแขยง พูดไปพูดมาก็พูดเรื่องเดิมๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอกว่าฉันเนี่ยนะ ก็คืออะไรอ่ะ ไปพูดถึงใครคนหนึ่งพูดอยู่นั่นแหละนะ เขาก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไร ก็พูดอยู่นั่นน่ะ พูดวกวนเวียนไปเวียนมา ก็บอกว่าน่าสงสารนะ เออ ปล่อยเขาเถอะ คนอายุเยอะ ก็คือแซะ แซะแกะเกานะ ก็แบบมีเหมือนพูดให้ FC ฟังว่านางโดนกระทำแล้วก็ทำใจนะ มาพูดให้ฟังอ่ะนะ ก็แซนก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ทำไมถึงพูดนะ ในเมื่อก็รู้แล้วว่าเขาพูดแบบนี้มานานแล้วนะ ออกมาตอบโต้ ถ้าตอบโต้จริงๆ ตอบโต้นานแล้ว แต่เพิ่งมาออกมาตอบโต้วันนี้มันคืออะไร เข้าใจไหม นางยังพูดเองเลยว่า เออ พูดไปพูดมาก็พูดเรื่องเดิมเดิมเดิมอยู่นั่นน่ะ ถ้าเป็นเราเนาะไปพูดใส่ใครบางคนเนี่ย พูดแล้วเขาไม่มีอาการ พูดแล้วไม่มีอะไรขึ้น เราก็ไม่พูดต่อ แต่อันนี้พูดอยู่นั่น มันหมายถึงว่าพี่หนูนาไปพูดถึงมัน ทั้งที่มันไม่ได้ตอบโต้ มันไม่ได้พูด มันไม่ได้เห็นค่าอะไรเลย ก็ยังพูดอยู่นั่นแหละ นั่นแหละ ก็เขาพูดมาแสดงหมายถึงว่าเขาพูดมาตั้งนานแล้วนะ แต่หวายก็ไม่เห็นตอบโต้อะไร แต่ทำไมถึงมาตอบโต้วันนี้นะ เมื่อวันก่อน จากนั้นวันก่อนพูดถึงหนูนา เว้นไปวันหนึ่ง วันนี้ก็มาพูดถึงไอ้น้องชาย วันก่อนพูดถึง เอ๊ะ พูดถึงใครก่อน พูดถึงพี่หนูนาก่อน หรือพูดถึงบักน้องชายก่อนที่ 400,000 น่ะ น่าจะพูดถึงเนาะ พูด 400,000 ก่อน หลุด 400,000 ออกมาก่อน ทนไม่ได้ที่บักน้าเนี่ยย้ำแล้วย้ำอีกนะ เรื่องป่าหวายอะนะ มันเหมือนว่ามันมีความรู้สึกเหมือนบักน้าเนี่ยเยาะเย้ยเหยียด เยาะเย้ยซ้ำเติม เพราะบักน้ามันมีคำหนึ่งว่า อะไรนะ เฮีย เออ ที่ดินก็เฮีย 400,000 ก็เฮีย คือมันน่าจะแค้นมากสองคำนี้ คือเสียเงินไป 400,000 ที่ดินก็ไม่ได้อะไรทำนองเนี้ย แต่อย่าลืมนะ บักน้ามันพูดเรื่องนี้มานานแล้ว ทำไมมันถึงมีอารมณ์ฉุนเฉียวในวันสองวันนี้ ตั้งแต่วันที่ 400,000 ออกมา จากอีกวันหนึ่งก็เป็นพี่หนูนาโดน วันนี้บักน้าก็โดนอีก แต่โดนอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไร เรื่องโกรธ อะไรเขาเรียก ธาตุกุบ ธาตุกุบที่ใส่กระดูกน้องผลไม้ คือเรื่องราวทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะ เกิดขึ้นมาเกือบนานแล้วแต่นางเลือกที่จะเงียบ แต่วันนี้ทำไมถึงไม่เงียบ ทำไมถึงไม่เงียบไม่พอฉุนเฉียวด้วย ก็คือบางทีแต่บางทีมองไปว่า โอ้ นางคิดว่าตัวเองเงียบแล้วก็ไม่มี FC หรือไม่มียอดวิว ก็เลยมาสร้างประเด็นสร้างกระแสให้ตัวเองหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็คงจะต้องออกมาพูดถึงคนนั้นคนนี้เป็นปกติธรรมดามากกว่า จะอาจจะไม่ฉุนเฉียวอ่ะ ไม่ฟาดงวงฟาดงา การฟาดงวงฟาดงาเป็นฟืนเป็นไฟหรือฉุนเฉียวมันคืออาการโกรธที่เหมือนทนไม่ได้แล้วเงียบมานานแล้วประมาณเนี้ย แล้วทำไมถึงเพิ่งมามีอาการประมาณนี้ช่วงนี้ต่อต่อต่อกันหลายวันเลย จาก 400,000 แล้วก็ไปพี่หนูนาแล้วกลับมาบักน้าอีกนะ บักน้าวันนี้คือเรื่องโกศกระดูกของน้องที่บักน้าพูด บักน้ามันก็พูดอยู่อย่างนั้นไม่หยุดอยู่แล้ว แต่ทำไมถึงจะมาโกรธวันนี้ เข้าใจไหมทุกคนที่แซนพูด น่าจะแซน อันนี้แซนคือคาดเดาเอาว่านางน่าจะรู้อะไรเกี่ยวกับมรสุมที่นางเจอแล้วคือความเป็นจริงอะนางจะต้องรับให้ได้นะ เมื่อก่อนยังมีความหวังแถไปก่อน สู้ไปก่อน คิดว่าคนนั้นช่วยได้คนนี้ช่วยได้ก็เลยไม่มีอาการอะไรเหมือนยังมีความหวังอยู่ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าไม่มีความหวังต้องทำใจรับมันให้ได้ก็เลยมีอาการแบบนี้หรือเปล่าแซนไม่รู้นะ เช้าวันนี้นะคะก็ตื่นเช้ามานางก็ขึ้นไลฟ์เนาะเป็นปกติธรรมดาก็เปิดเพลงไป แล้วนางก็โอ้โหขึ้นมาเป็นฟืนเป็นไฟด่าบักน้านะว่าเรื่องโกศกระดูกของน้องอ่ะนะบักน้าบอกว่าเป็นคนดังน้องอ่ะอย่างน้อยก็โด่งดังนะมีคนรู้จักนะโกศกระดูกตอนแรกเนี่ยมันอาจจะแบบเขาเรียกว่าทำไปก่อนเงี้ยก็แค่ราคาแค่ประมาณ1,000 2,000เงี้ยเนาะคนอย่างน้องคนรู้จักเยอะแยะมากมาย แล้วก็มี FC บริจาคหรือ FC ช่วยสนับสนุนเป็นเงินเยอะทำไมซื้อกระดูกโกศกระดูกให้น้องตอนนั้นแค่ 2,000 กว่าเองตอนนั้นซื้อแล้วไม่เป็นไรตอนนี้เห็นมันผ่านมาเป็น5 ปีแล้วทำไมไม่ซื้อแบบดีๆให้น้องเปลี่ยนอะนะมันจะเป็นการพูดจี้ใจดำหรือพูดอะไรแบบนางได้เจ็บช้ำน้ำใจก็ไม่รู้นางก็เป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาตอบโต้เรื่องนี้นะทั้งที่นะไอ้บักน้าเนี่ยมันพูดอะไรมากกว่านี้หลายๆครั้งเรายิ่งฟังแล้วยิ่งหนักกว่านี้อีกแต่นางก็ไม่มาโต้ตอบอะไรแต่วันนี้เรื่องโกศกระดูกนางกลับออกมาโต้ตอบนะอาจจะเป็นเพราะเรื่องเงินหรือเปล่าเพราะบักน้ามันบอกว่าได้เงินบริจาคจาก FC มาไม่น้อยนะแต่ไปซื้อโกศให้ลูกแค่ 2,000 นะจนบัดนี้น่าจะเปลี่ยนแบบใหญ่ๆแบบดีๆแพงกว่านี้นิดนึงก็ไม่เห็นว่าเปลี่ยนอะไรไม่ใส่ใจอะไรเลยมันเหมือนว่าสมแล้วที่โดนคนอื่นหรือคนในสังคมทั่วโลกอะว่านางอะไม่ใส่ใจไม่รักลูกหรือไม่ตอนหายก็ไม่ไปตอนเผาก็ไม่ หายก็ไม่หา เผาก็ไม่ไปดูหน้าอะไรเงี้ย ก็บักน้ามันพูดแบบนี้น่าจะแทงใจดำมากๆ ก็เลยออกมาตอบโต้ แซนอยู่ในไลฟ์นะ แซนอยู่ในไลฟ์ แต่แซนไม่ได้ เขาเรียก ไม่ได้ เขาเรียกอะไรลูกทุกคน ดาวน์โหลดอะ เรียก ไม่ได้โหลดใช่ไหม โหลด โหลด น่าจะใช่นะ บ้านเราเรียกโหลดนะ ก็ลองนึกไปถึงยูทูบหลายๆ ช่องเขาพูดกันนะ โหลดไหม โหลดไว้ไหม น่าจะใช่โหลดนั่นแหละ ก็น่าจะใช่โหลดนะ อัปโหลดนะ อัปโหลดหรือดาวน์โหลด ก็คือนะ แซนไม่ได้ แซนฟังอยู่ในไลฟ์แหละ นะ ตอนที่นางพูดแบบแรงมากนะ มันบอกว่าเงิน FC ไม่ใช่เงิน FC บักน้าบอกว่าเงิน FC ที่ช่วยมาได้หลายนะ ได้หลาย แต่จำไม่ได้ว่าจำนวนเท่าไหร่ แต่นางมาแก้ นางมาโมโหบอกว่ามันเป็นเงินของข้าราชการที่เกษียณแล้วอะ ออกให้ 1,500 จากนั้นนางก็ออกให้อีก 1,100 มั้ง โกศกระดูกอันนั้น 2,000 กว่านะ ที่บักน้าพูด คือนางบอกว่าเป็นเงินนางด้วย เป็นเงินของราชการเกษียณนะ ออกให้ 1,500 แต่บักน้าบอกว่าเป็นเงินที่ FC บริจาคมาไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ซื้อแบบของราคาถูกหรือของแต่แบบไม่สมศักดิ์ศรีของน้องอะ ที่แบบเป็นข่าวโด่งดัง และมีคนช่วยเหลืออะไรทำนองเนี้ย หรือแบบพูดในทำนองว่านางหวายเนี่ย เก็บเงินที่ FC ให้สนับสนุนน่ะ เอาไปใช้ส่วนตัว แต่ส่วนเหลือให้น้องเป็นของแพงของไม่ดีของน้อยนิดไม่สมศักดิ์ศรีอะไรทำนอง นางเลยมาขึ้นไงว่าเป็นเงินของนาง 1,100 และเป็นเงินของเจ้าหน้าที่เกษียณอีก 1,500 ประมาณเนี้ย แต่แซนไม่รู้ว่าอันไหนจริงเท็จนะ บักน้าบอกว่าเป็นเงินของ FC และเป็น FC ของบักน้าด้วยที่ช่วยกันบริจาค คือนางพูดแรงนะ นางบอกว่ามายุ่งอะไรมากมายกับโกศกระดูกของน้องนะ เท่าที่เรา ถ้าเราอยู่ตรง แซนจะมองเป็นคนดูก็แล้วกัน การที่บักน้าออกมาทำแบบนี้ มันพูดในลักษณะนี้ มันก็เหมือนคนที่เห็นว่า เท่าที่เกิดเรื่องมา นางไม่ได้รักลูกคนนี้เท่าที่ควร แม้แต่ตอนนี้นะ ทำเพื่อสร้างภาพก็ยังดีนะ เปลี่ยนโกศกระดูกหรือเข้าไปกราบไปไหว้หรือไปหาอะไรน้องเนี่ยนะ มันก็ยังสร้างภาพก็ยังดีเนาะ แต่นาง